สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูน้องเฌอร์แตมเล่นของเล่นบนรถบรรทุกนะคะ น้องเฌอร์แตมจะทำกับข้าวเหรอคะ น้องเฌอร์แตมจะทำกับข้าวให้น้องกินเหรอคะ อืม เทกระจายหมดเลยค่ะทีนี้ ป้อนอะไรดี ป้อนอะไรน้องดีเนาะเช้านี้ อ๋อป้อนน้ำ ป้อนน้ำเหรอคะ อืม น้องหิวพิซซ่าไหมเนาะโอ้ยโอ้หิวพิซซ่า น้องหิวพิซซ่า ป้อนพิซซ่าน้องหน่อยค่ะ อืม โอ้ทำกับข้าวเหรอคะ โอ้โอ้โอ้อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อย น้องเฌอร์แตมเด็กน้อยรถบรรทุก แม่เลี้ยงน้องบนรถบรรทุกนะคะทุกคน โอ้โอ้น้องแอร์เหรอคะ โอ้ โอ้โอ้น้องแอร์ อ่ะป้อนนมน้องก่อน โอ้ป้อนนม ป้อนนมน้อง อืม อุ้ยแล้วน้องหมีหิวนมไหมลูก น้องหมีหิวนมไหมคะ หืม มันมีน้องเป็ดด้วย ไหนเป็ดร้องไงนะเป็ด หืม <laughs> อ่ะกาบกาบ กาบกาบ แล้ววัวร้องยังไงวัว เออวัว <laughs> วัวร้องมอมอลูกมอมอ ไข่อุ้ยไข่ไดโนเสาร์หรือเปล่า หืม เป็นไข่ไดโนโอะ มีอะไรไหมคะ มีอะไรอยู่ในนั้น มีอะไรอยู่ในไข่นะ หืม ว้าว ว้าว อุ๊ ว้ายมีปลา มีปลาอยู่ในไข่ พี่เฌอแตมน้องหิวข้าวแล้ว เก็บ โอ๊ยไม่เล่นแล้วจะเก็บแล้ว อ๋อไม่เล่นแล้วก็เก็บเลยค่ะ โอ้เก็บแล้วเก็บแล้ว ทุกครั้งที่ไม่เล่นต้องเก็บของเล่นนะคะ เก็บของเล่นค่ะ เก่งมาก อึ๊บ